เอาล่ะพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Drive by Horizon นะก็เป็นเกมที่เราต้องขับรถไปเรื่อยๆกันแล้วก็หาความฮาในตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละไม่เคยเล่นเลยมีเบรกเกตที่เคยเล่นไป2 ชั่วโมงแล้ว refund เป็นไงบ้างเบรกเกตเกมนี้ต้องทำอะไรบ้างวะ
เกมมันให้เราขับรถเดี๋ยวพี่ลองดูไอ้ข้างบนหลังคาประตูลงรถดิ
หลังคาประตูลงรถเหรอ
ก่อนออกลงรถอ่ะมันจะมี
โอ้ โห
โอ้ย
ของบางอย่างอยู่
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
มันยิงได้ไม่จำกัดนะ
ไอ้รถไอ้พี่มันยิงรถระเบิดไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
ใช่เหรออะไรอ่ะ
ร ถมันระเบิดนะ
ไอ้สัตว์เอ้
แล้วไม่ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ย ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเอ้ย
ไม่ใช่ว่าเราจะออกไปข้างนอกนะวะ หยุด ยิงไม่หยุดเหรอพี่อะไรเหรอ
ฟังแล้ว
เอากูตายจริงแล้วไม่ขึ้นไม่ตื่นแล้ว
เป็นผมเอาพีจีมาให้ผมดู ขอพีจี
ไอ้บูมกูไม่เกิดอะไรอ่ะ
พี่
แกไม่ตายไม่
พี่ขอพีจีด้วยขออีกอันหนึ่งเลย
ตื่น ไม่มันไม่ตื่นเว้ย
เดี๋ยวมันก็ตื่น
มันค้างมานานแล้วมันค้างมานานแล้ว
มันตายเลยอ่ะ
กูตายเลือดมันเหลือศูนย์อ่ะแล้วจอมันดำอ่ะ
โอ้โหกูทำมันตายแล้วนี่
แม่งกูตายไปเลยวะ
ลีแม่ลีแม่
กูโดนเลียรีบเข้าไปเอา RPG ก่อนไอ้เหี้ยพี่เราจะไปโดนข้างนอกโอเคป่ะ โดนระยะไกล
แล้วจะดูกันไอ้เหี้ยแต่กูก็ตายอีกไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียกูเกิดที่ไหนเนี่ย ทำไมกูเกิดข้างนอกตรงเนี้ย มันยิงใช่ไหมนะเมื่อกี้มึงยิงมาดิเดี๋ยวกูกระโดดหลบมันในหนังเลย กระโดดหลบ RPG ได้ เฮ้ยเฮ้ยหลบได้เว้ย ยิงมาดิ
ขนาดอะไรวะมึงอะ
เฮ้ย ถ้าการยิงไม่โดนก็ไม่น่ากลัวหรอกอาตาลาเคเลบาโตสุยูโคตวะไน
当たらなければどうということはない。
อย่าซ้ำ
เอากูโดนเอง
อ้าว
เอากูตายเอาเชี่ยกูจะไงวะ กูจะไงวะ
ยืด
โอ้บูมกูเดี๋ยวบูมกูจะบอกว่ามันเลือดมาบูม มึงเห็นหลอดเลือดไหมมันตายเลยนะเว้ย
ยึดแล้วไอ้เหี้ย
พี่บูมมันทำอย่างนี้ด้วยพี่
โอ้ย
<laughs> มันทำอย่างนี้ด้วย
อย่าจะตายแล้วอย่า
แต่ว่า <laughs>
จะตายแล้วจะตายแล้วเดี๋ยวได้ลีนะเว้ย
มันทำได้แต่ว่าพี่ต้องมีกระเป๋าก่อนอะพี่ต้องหากระเป๋าแล้วพี่
เอาแสบตายเลย
<laughs>
ตายเลย
มัน นี้
แม่งรถไม่ออก
ไม่ออก
ไอ้เหี้ยตาย ไอ้ช็อตหัวใจตื่นขึ้นมาไปเลยไปเก็ต
ผมเอาแบตเตอรี่ไปชุบพี่มันเลยไม่มีแบตพอที่สตาร์ทรถ
โอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ย
5 minutes later.
ทำไมไม่เป็นปืนพกแต่ดันให้เป็นอาวุธหนักอันนี้เลยวะ
เพราะเราต้องยิงเอเลี่ยนเป้าหมายเรา
อ๋อเหรอแล้วถ้ามันเจอเทคนิคพันนั้นเอเลี่ยนก็ระเบิดอ่ะเนี่ย
<laughs> ใช่มัน
ใช้เทคนิคนั้นได้ทุกคนเลยเอเลี่ยนก็ระเบิดเป็นจุนเลยแหละนี่คืออะไรวะ ไอ้เหี้ยนี่แอบกินเหรอ ไอ้เหี้ย
ก็เยี่ยวใส่เลยไอ้เหี้ย
โอ้ยแม่ง
อย่าแล้วก็ปอก
กดปุ่ม C เพื่อเปลี่ยนมุมกล้องได้นะถ้าไม่ชอบ FPS
เฮ้ยเออว่ะ
ใครเยี่ยวแตกในรถ
กูเสียวไอ้เหี้ยมันกลัวน่ากลัว
เสียว
มีรถสปอร์ตไว้ไปเก็บ
มีถ้าเราหาโครงเจอเราก็ซ่อมมัน
เยลสปอร์ต
เฮ้ยนู่นน่ะด้านขวาเรามีรถอยู่อ่ะ
ได้ ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่รถไปดีกว่า
เออ
เอา RPG ใครถือ RPG
อย่าลั่นนะเว้ยอย่าลั่นนะเว้ย อ๋อ
กูเอาไม่ได้เอาไว้อย่างนี้ก่อน
ไม่มีบ้านไม่มีอะไรเลย ปกติต้องมีบ้าน
อ้าวไปเกต
IMG เกม
แม่งฝั่งซ้ายนี่แหละไปเกต
นี่แหละบ้านไปเก็บเจอละ
โอ้
โอ้เบรกกันไป
โอ้เป็นกูเลี้ยวขึ้นไปเลยแหละ เอ้ยคาดเข็มขัดนิรภัย
ไปทำไงอ่ะ
ไม่รู้เห็นมันมีอยู่ตรงนี้แม่งเอาเก้าอี้วางไว้แบบข้างบนนี่ไปเกตพวกพี่อยากนั่งแบบมิสเตอร์บีน
มันต้องรอไปให้มีตะกร้าข้างบนก่อน
โอ้แย่งเพื่อนเข้าเกียร์ไม่ได้
แต่พี่สามารถดึง handbrake ได้นะ
ไปเกตขับเร็วๆพี่ดึงเบรกมือแล้วรถจะหมุนเหมือนในหนังอ่ะ
ว้าว
เสียงเหี้ยอะไรวะ
ว้าว
โอ้ยรถหมุนมาในหนังรถหมุนมาในหนังเลย ไปแฮนด์เบรกนนนนนนไอ้บ้านนี่บ้านเนี่ย
เฮ้ยแวะเลยแวะเลยนี่แหละ
ไปเลยไปเลยไปเลย อ้าวแล้วกูได้กระเป๋าแล้วไง
ไปแล้ว
รถไปไหน ไอ้เหี้ยรถกลับมาก่อนมาเติมน้ำมันก่อน
มาแล้ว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 
ไอ้บุมได้กระเป๋าเหรอ
ได้ละ
ขอกระเป๋าหน่อยดิขอกระเป๋าหน่อย
นี่พี่บุมนี่ พี่บุมมานี่ ไม่ต้องไปหาที่อื่นพี่บุมมานี่พี่กดถือแล้วกดเลขหนึ่งถืออีกเลขสองแล้วพี่ก็กด1 2แล้วยิงรัว
โอ้ยเหี้ย
ไม่กูไม่กลัวมึงหรอกไอ้เหี้ย
ไปกันเถอะ
เปิด engine car
เอาของดีมาดีกว่า
ใครกดดับรถ
มีมันคนเดียวไอ้สัส
กูอยู่นี่
เอาเราให้มันนอนนะพี่พีอ่ะ
อะไรอะ
ทำไมกูเห็นศพ ทำไมกูเห็นศพมึงนอนไปกับรถวะ
พี่นอนเลย
เกมแม่งหลอนแล้วไอ้เหี้ย
กูเห็นมันครูดไปกับถนนอยู่เนี่ย เฮ้ยทำเป็ด <laughs> ไปแล้วทำเป็ดรถมันมีปัญหาอะไรนักหนาวะไปเกต
ฝามันเปิดฝามันเปิดมีคนไปเปิดฝา
ใครจะไปเปิดวะ
เจอบ้านมึง รถสปอร์ตของเรา
เฮ้ยเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะ
มีคนดึงเบรกมือ
5 minutes later.
เดี๋ยวผมไปเช็คขึ้นบนดูว่ามีปืน AK
เอเค
ไม่ผมหาอยู่ ไม่มีอะไม่มีเอ้ยมี
โอ้ย
AK
เฮ้ยเอเค
โอเคไม่ต้องการมัน
เมื่อกี้พี่ตรงนี้เมื่อกี้
ไอ้เชี่ยมึงมี <laughs> PG แล้วอย่ามาแย่งกู
แต่มันยิงได้แค่30 นัดนะ AK
โอ้ยเฮียไม่เอาละเอาไปเลยพี่ไปให้
ได้เลย ได้เลย
แค่นี้ใครเอาเลยเนี่ยพี่
พี่ไป
ไอ้ควาย
<laughs>
เฮ้ย
แม่งเราพ่วงได้ไหมวะพี่อยากนั่งพ่วงอ่ะ
พ่วงเหรอมันได้นะแต่ต้องหา
ไอ้เหี้ย
ไอ้พี่มึงมีเพื่อนนั่งข้างๆอ่ะ
ไหน
น้ำปลาเหรอ
แม่งไปดิ
โอ้ยเหี้ย พี่ไอ้พี่มากูไอ้เหี้ย
เฮ้ยบ้านมาเกตไปเลยแวะเฮ้ยรถใหม่นี่ดูดิรถไฟ
ใช้ได้เหรอวะเอาดิเอาดิเอาดิเอาโครมมาประกอบหน่อยไป
เก่าปะ ใช่ใช่เราต้องย้ายเดี๋
ว่ารถแรงแน่คันเนี้ย
ยวผมย้ายให้เอ้ยนี่เอ้า
อะไร
นี่ของชิ้นนี่เอาไว้นอนบนรถที่พี่อยากนอนบนรถอ่ะ
อะไร
เฮ้ยเอาดิ ไปกันเถอะรถคันใหม่ของพวกเรา
โอ้ เอนจินเราแรงไม่พอที่จะขับคันนี้กันเลย
ไม่ไปเกตเราต้องไปอย่างนี้แล้วล่ะ ดูซิที่นี่เมนจินเปล่าพี่กระเป๋า
แป๊บนึงกูเก็บ RPG ก่อน
นี่
ข้างนอกอะกระเป๋า
นี่กระเป๋า
ทำไมกูมองไม่เห็นอะบูมมึงหยิบดิภาพมันบั๊กอะกูมองไม่เห็น
เอ้า กระเป๋าหายกระเป๋ากูหายไปเลย
เอ้ากระเป๋ามึงยังอยู่กับหลังนะ
เอากระเป๋ากูไปแล้ว
อยู่กับหลังมึงอะ
มึงมี AK ในตัวป่ะ
ไม่มี
โอเคกระเป๋ากูไปละ
แต่ <laughs> หลังมึงยังมีอยู่นะ
ใช่แต่กระเป๋ากูไปแล้วไอ้เหี้ยโอ้ ของเราที่หามาแม่งไงขออนุญาตกินของก่อนไอ้เหี้ยจะตายแล้ววะ
เอาปุ่มกระเป๋ามึงอยู่กับกู
เออก็กูว่าอยู่
พอ กูกดเลขหนึ่งปุ๊บกระเป๋ามึงเข้ามาอยู่กับกูเลย
ไอ้เหี้ยมึงแย่งกระเป๋ากูไอ้สัส
พลังอยู่กับกู
อ๋อ RPG อยู่ที่เขาเองเหรอ
มันเพิ่งเก็บได้อ่ะมันก็เพิ่งเก็บได้อ่ะไปเจียนนะ
อ๋อใช่ใช่มันคือกระเป๋าของพี่บูมอะพี่บูมสลับกระเป๋าตัวเองให้เขา
อ๋อ
เฮ้ยแรงแล้วอ่ะมา
เฮ้ยกูบักอะไรอ่ะ
โทรโข่งมึงก็เก็บก่อนสิวะ
มันกดอะไรไม่ได้เลยอ่ะแป๊บนึงนะ เอากูบัก เอากูบักกูโยนไม่ได้เอาได้แล้ว
เออช่างหัวแม่โทรโข่งไป
กูอะไรออกมาจากกระเป๋าไม่ได้เลยนะตอนเนี้ย
อ๋อสาเหตุที่มันไม่แรงเพราะผมไม่ได้เอาที่ใส่เกียร์มา
โอ้ยเอ้ยสกอร์
มันเลยเป็นสาเหตุที่ไม่แรงเราต้องไปหาที่ใส่เกียร์ไม่มีที่สับเกียร์
มันก็เกียร์หนึ่งตลอดกาลเลยดิ
<laughs> เราขับเจนตลอดไปเอา
อ๋อ
อะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะ
<laughs> กูตกรถ
ผมถอยหลังไม่ได้พี่ผมไม่มีเกียร์
โอ้ยกูบักอะไรตัวกูบักอะไรไม่รู้
เราต้องไปหาที่สับเกียร์
โอ้แม่งเอ้ยชะตากรรมโคตรอนาถเลย
ถ้าเจอรถทางทานก็ไปดูมันมีที่สับเกียร์ไหมขโมยมาใช้หน่อย
แม่งประกอบรถมาได้เสือกลืมเกียร์
ลืมที่สับเกียร์
ลืมเกียร์ ลากเกียร์หนึ่งคมๆไปดิ
กูหิวอ่ะเลื่อนรถเรื่อยๆเลย
โอเคพี่ซีดเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็เกมได้Beyond Horizon นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างแล้วก็ตอนแรกก็กะว่าจะเล่น part เดียวจบแม่งไปมามันน่าค้นหาเลยอย่างนั้นนะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอคุณขอบใจขอบคุณในที่จุดนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกัน part หน้าบ๊ายบายจ้า
บาย